ใครยังแคปหน้าจอด้วยการกด 2 ปุ่มแบบนี้กันอยู่บ้าง ลองเปลี่ยนมาใช้วิธีที่ง่ายกว่าและสะดวกกว่าด้วยการทำแบบนี้ หรือว่าจะเปิดกล้องวิธีนี้ก็ง่ายมาก เรามาดูการตั้งค่ากัน เริ่มแรกก็ให้เรากดเข้าไปที่การตั้งค่า จากนั้นหาคำว่าการช่วยการเข้าถึง แล้วก็กดเข้าไป แล้วก็หาคำว่าสัมผัสแบบนี้นะครับ พอกดเข้าไปเราก็จะเจอหน้านี้ก็เลื่อนลงไปล่างสุดเลยครับ ด้านล่างจะมีเขียนว่า แตะด้านหลังนะ เราก็กดเข้าไป แล้วก็มันจะมีเขียนว่าแตะ 2 ครั้งกับแตะ 3 ครั้งนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เราเลยว่าอยากให้แตะกี่ครั้งเปลี่ยนเป็นทำอะไรนะครับ ก็ลองเข้าไปเลือกดูได้นะ อันนี้แตะ 2 ครั้ง ส่วนตัวให้ไว้คำว่าถ่ายภาพหน้าจอก็คือการแคปหน้าจอนะครับ ลองมาเทสกันดูนะฮะว่าได้หรือยัง แตะ 2 ครั้งนะครับ อันนี้เป็นการแคปหน้าจอนะครับ ง่ายมากเลยใช้มือเดียวได้ไม่ต้องกดปุ่มใด ๆ นะครับ แล้วก็จะลองแตะ 3 ครั้งดูนะครับ 1 2 3เป็นการเข้าหน้าจอถ่ายรูปแล้วนะครับ แล้วที่เด็ดๆคลิปหน้าจะเป็นอะไรกดติดตามไว้เลย